แอดนัน แอดลือลั่นสนั่นเมือง หวยซองแดง สวัสดีค่ะ ทุกท่านก็มาพบกับแม่เหมยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็แนวทางเด็ดเช่นเคย หวยซองแดงนะคะ และหลายท่านก็รอคอยกันนะคะ ก็อยู่ในคลิปนี้นะคะ มาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด สำหรับแนวทางที่ 1 เป็นของแอดนันงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 92 ใบนี้เป็นใบเต็มชุดตรงล่างงวดวันที่ 1 มาฟังตัวเลขกันค่ะ 21 41 61 81 22 42 62 82 24 44 64 84 25 45 65 และ 85 ก็กดติดตามไว้รอตัดนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดนันนะคะ แนวทางทุกแนวทางทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลหาแนวทางมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม เราก็ไปกันต่อเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แอดลือลั่นสนั่นเมืองงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 59 สำหรับคลิปนี้ก็มีชุดเต็มนะคะ ชู 6 หาง ชู 3 หางนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ งวดวันที่ 1 กุมภาล่างเน้นๆ 04 06 07 00 44 46 47 40 54 56 57 50 84 86 87 80 ก็เป็น 16 ชุดกำลังดี และต่อมาก็เป็นชุดบนล่าง 31 35 36 37 41 45 46 47 61 65 66 67 91 95 96 97 นะคะ และมาดูนะคะชู 6 หาง เน้นคัดมาแล้ว 6 หาง 41 35 37 45 36 46 และชู 3 หางนะคะ 46 47 40 ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ ถ้างบน้อยก็วัดดวงไปเลยชู 3 หางและ 6 หาง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แอดลือลั่นสนั่นเมือง เราก็ไปต่อกันที่เลขชุดซองแดงกันนะคะ เลขชุดซองแดงนะคะ หลายๆท่านก็มีโชคลาภกับหวยซองแดงนะคะ หลายๆท่านก็ถามหามานะคะ วันนี้ก็เจอข้อมูลแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วย งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 92 นะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งก็เข้านะคะ ให้วิ่ง 9 ตัวเดียว เข้ามาดูเข้ามาฟังได้รับชมแนวทางแล้วก็ไปหาซื้อไว้เลยนะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ไปดูแนวทางงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ซองแดงนะคะ ซองแดงงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ให้วิ่งที่ 8 ตัวเดียว ชุด 3 ตัว 352 985 ชุด 2 ตัว 52 53 85 89 รับประกันเลขวิ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณ เจ้าของข้อมูลซองแดงพารวย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ สวัสดีค่ะ
Caliente.
Yo quiero playa.